สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันฉีกจากซีรีส์เกม Dragon Ball ที่เราเคยรู้จักกันอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะครับ กับ Dragon Ball The Breaker จากทางค่าย Bandai Namco ที่ในเวอร์ชันนี้ฮะ จะมาในรูปแบบของเกม 7 vs 1 หรือ Asymmetrical Survival ถ้าจะพูดง่ายๆเลยก็คือ จะเป็นเหมือนเกม Dead by Daylight แต่มาในรูปแบบของ Dragon Ball นั่นเองครับสำหรับเกม Dragon Ball The Breaker นี้นะฮะจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะเป็นเกมแนวเอาตัวรอดจากผู้ไล่ล่าที่ในเกมนี้จะเป็นเหล่าตัวร้ายจากซีรีส์ดราก้อนบอลนั่นเอง ซึ่งในตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมานั้นนะครับจะเป็นตัวร้ายอย่างเซลล์ซึ่งดูจากปกของเกมนี้แล้วมันน่าจะมีตัวร้ายอื่นๆมาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นทั้งฟรีเซอร์หรือจอมานบูก็น่าจะมาด้วยแหละฮะในตัวอย่างที่ปล่อยออกมานะครับเราจะได้เห็นการเล่นเป็นเซลล์ที่เริ่มไต่เต้าจากการเป็นร่างแรกแบบที่เรียกว่าร่างตัวอ่อนก่อนจะเป็นร่างแรกที่เรารู้จักกันนั่นแหละฮะโดยดูแล้วเจ้าเซลล์นี้จะพัฒนาร่างได้ก็ต่อเมื่อไล่กลืนเหล่าผู้รอดชีวิตนั่นเองโดยเหล่าผู้รอดชีวิตในเกม Dragon Ball The Breaker นี้นะครับก็จะเป็นพลเรือนดวงซวยทั้ง 7 รายจากซีรีส์ Dragon Ball ฮะซึ่งก็จะมีทั้งหมูน้อยอูรอนสาวน้อยบรูมาและเหล่าตัวละครอื่นๆที่ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดครับซึ่งเหล่าผู้รอดชีวิตทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีหน้าที่เดียวก็คือช่วยเหลือกันเพื่อพากันไปเปิดเครื่อง Time Machine ของบรูมาเพื่อหนีออกจากมิตินี้นั่นเองโดยระหว่างที่เล่นนะฮะจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือภายในฉากที่จะคอยช่วยให้ผู้รอดชีวิตได้ใช้กันอย่างปืนยิงจรวดที่เอาไว้ทำให้ผู้ล่านั้นหยุดชะงักไปชั่วขณะและยังมียานของชาวไซย่าที่ให้ผู้รอดชีวิตใช้หนีไปส่วนอื่นๆของแผนที่รวมไปถึงไอเทมอย่าง Dragon Charge ที่จะให้พลังแบบเดียวกับที่โกคูมีละฮะแถมยังเปิดโอกาสให้ผู้รอดชีวิตสามารถสู้ยื้อเวลาได้อีกแป๊บหนึ่งด้วยละฮะที่สำคัญเลยนะฮะตัวละครในเกมนี้แต่ละตัวก็จะมี skill ต่างๆที่เอาไว้ใช้เอาตัวรอดต่างกันไปนะฮะอย่างเจ้าหมูน้อยอูรอนก็สามารถแปลงเป็นสิ่งของต่างๆในฉากได้รวมถึงการกลายเป็นจรวดพุ่งหนีไปหรืออย่างบูมาก็จะมีสกูตเตอร์เอาไว้ขับหนีนั่นเองล่ะครับส่วนฝั่งตัวร้ายฮะจะชนะได้ก็ต่อเมื่อจัดการกับผู้รอดชีวิตจนหมดเมื่อจัดการผู้รอดชีวิตก็จะได้รับการอัปเกรดต่างๆเช่นเซลล์ที่กลายร่างเป็นร่าง2ไปจนถึงร่างสุดท้ายได้เมื่อกินผู้เล่นเข้าไปและคาดว่าตัวร้ายอื่นๆก็จะมีระบบที่คล้ายๆกันแต่ก็ยังไม่เปิดเผยฮะว่าการกลายร่างของตัวละครฝั่งวายร้ายนั้นจะเพิ่มความสามารถอะไรให้กับตัวละครบ้างก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมหนีตายเอาตัวรอดอย่าง Dragon Ball The Breaker เกมนี้ต้องบอกเลยครับว่ามันแหวกแนวเอาเรื่องเลยทีเดียวที่เลือกเอาซีรีส์ Dragon Ball มาทำเป็นเกมแนวนี้ซึ่ง Dragon Ball The Breaker นี้นะฮะจะลงให้กับแพลตฟอร์ม PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox Series XS Xbox One Series รวมไปถึงลงให้กับ PC โดยจะมีการเปิดให้ทดลองเล่นใน Steam กันเร็วๆนี้ละฮะสำหรับแฟนๆ Dragon Ball ก็อย่าลืมไปติดตามกันเอาไว้ให้ดี และหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับเกม Dragon Ball The Breaker ชอบหรือไม่ชอบ หรือคิดว่าน่าสนใจแค่ไหนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกับพวกเราเอาไว้ได้ที่ด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ